โอมุโชเปอร์สวัสดีครับ วันนี้ขอเสนอเมนูแมงมุมกินได้ พี่คนไหนเคยกินแล้วชอบไม่ชอบยังไงคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ วันนี้ผมกับฟีฟ่าไปหามาทั้งวันกันไม่ค่อยเยอะนะครับ
ได้
แต่ก็น่าจะพอสำหรับทำเมนูให้พี่ๆดูกันนะครับ แมงมุมตัวเล็กภาษากะเหรี่ยงเรียกว่ากปอบือ ส่วนแมงมุมตัวใหญ่ภาษากะเหรี่ยงเรียกว่ากปอท่าเค ช่วงนี้ตัวอวบไข่เยอะเอามาทำเมนูอร่อยแน่นอนครับ ขั้นตอนการล้างผมจะให้ฟีฟ่าเป็นคนทำนะครับเตรียมของเรียบร้อยกำลังจะทำเมนู และเวลานี้วัตถุดิบของเราก็พร้อมสำหรับทำเมนูในวันนี้แล้วครับ ไม่รอช้าตั้งกระทะกันเลยครับ พอน้ำมันร้อนได้ที่ก็ใส่แมงมุมลงไปคั่วไปคั่วมาเรื่อยๆจนแมงมุมเริ่มกรอบก็ทำการใส่เครื่องเคียงลงไป และมาปรุงรสชาติด้วยเกลือผงนัวเสร็จแล้วผมก็จะทำการคั่วไปคั่วมาอีกรอบหนึ่งครับ
เสร็จ
ระหว่างที่คั่วได้กลิ่นความหอม จะบอกว่าผมหิวมากๆเลยครับ เราจะมาเพิ่มสีสันความหอมด้วยขมิ้นกันครับ ระหว่างนี้ฟีฟ่ารอผัดเส้นหมี่อยู่ครับ และแล้วเมนูคั่วแมงมุมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ จะบอกว่าหอมน่ากินมากๆ เมนูที่ผมทำก็เสร็จเรียบร้อย ตอนนี้เราก็จะมารอฟีฟ่าผัดเส้นหมี่กันต่อนะครับสำหรับเมนูผัดเส้นหมี่สีสันก็น่ากินมากๆ ส่วนเครื่องปรุงเราใส่แค่รสดีกับพริกป่นนะครับ ไม่รอช้ามาถึงขั้นตอนช่วงสุดท้ายคือใส่เส้นหมี่ลงไปในกระทะเลยครับ เส้นหมี่สุกแล้วคั่วไปไม่นานก็ได้กินแล้วครับ เสร็จแล้วครับผัดเส้นหมี่ของฟีฟ่า พี่ๆจะให้ฟีฟ่ากี่คะแนนกันดีครับ วันนี้ไม่ได้หุงข้าวกินกัน เราก็เลยจะกินคั่วแมงมุมคู่กับผัดเส้นหมี่ของฟีฟ่าในวันนี้เลยครับ เสร็จแล้วหน้าตาน่ากินเหมือนกันนะเนี่ย ไม่รอช้าผมฟีฟ่านะคิวและยายจะขอตัวไปกินกันก่อนนะครับ ที่วิดีโอหน้าอยากเห็นทำเมนูอะไรคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ